เครื่องมือสร้างรายได้ของ Facebook ส่งมาให้ตั้งค่า มีคำว่าตั้งค่าแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหา โปรแกรมสมาชิก ดาวนะคะ หรือว่าการสร้างรายได้อื่นๆเนาะ ถ้าขึ้นตั้งค่ามาแบบนี้ค่ะ หลายคนถามมาว่าทำไมไม่ได้กรอกข้อมูลบัญชีธนาคารและข้อมูลภาษีเหมือนที่พี่เปิ้ลทำคลิปให้ดูที่ผ่านมา โอเคค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า แต่ก่อนนั้นถ้าขึ้นมาให้ตั้งค่าแบบนี้ เราจะได้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลบัญชีธนาคาร และข้อมูลภาษี จนจบกระบวนการนั่นเองนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะทุกคนจะขึ้นมาประมาณนี้ถ้าเราจะเข้าไปอัปเดตนะคะทำไมเราถึงกดอัปเดตไม่ได้ มันเป็นสีเทาอยู่ เพราะอะไรจะมีข้อความด้านล่างนะคะเล็กๆนะคะ จะมีข้อความด้านล่างเราอ่านแล้วแปลให้ฟังง่ายๆก็คือว่าเราจะอัปเดตข้อมูลบัญชีของเราได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างรายได้นะคะทำยอดเงินเข้าเกณฑ์ที่ทาง Facebook กำหนดไว้นั่นเองค่ะ ถามว่าเข้าเกณฑ์คือยอดเท่าไหร่ล่ะคะพี่เปิ้ล ตอนนี้นะคะพี่เปิ้ลยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเราจะต้องสร้างรายได้เท่าไหร่ ถึงจะกดอัปเดตข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารหรือภาษีหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลได้อะค่ะ ถ้าใครที่เขาขึ้นให้อัปเดตข้อมูลบัญชีธนาคารหรือข้อมูลภาษี ก็แจ้งให้ทราบกันด้วยนะคะว่า เออพี่ของหนูอ่ะยี่สิบห้าดอลลาร์เขาก็ขึ้นมาให้หนูอัปเดตข้อมูลแล้วค่ะ อ๋อของหนูห้าสิบดอลลาร์ค่ะ อ๋อของป้าหนึ่งร้อยดอลลาร์ค่ะ คือตอนนี้ยังไม่มีคำตอบให้ชัดเจนว่าเกณฑ์สร้างรายได้ที่เข้านั้นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราหมั่นสังเกตเรื่อยๆนะคะว่าเขาให้เราอัปเดตข้อมูลบัญชีธนาคารหรือยังนะคะ โดยที่เราเข้าไปที่การสร้างรายได้แล้วก็กดทั้งหมดดูนะคะ เหมือนที่เปิ้ลเคยพาทำคลิปที่แล้วอ่ะเนาะวิธีการตรวจเช็คนะคะ เข้าไปตรวจเช็คแล้วให้เราดูทุกวันทุกวันนะคะ ถ้าเราเข้าเกณฑ์ที่ Facebook กำหนด เขาก็จะขึ้นให้เราตั้งค่าข้อมูลบัญชีธนาคารและอื่นๆนั่นเอง ทีนี้เงินที่สะสมไปจะยังไม่หายไปไหนนะคะทุกคนก็จะยังอยู่สะสมให้เรา จนเข้าเกณฑ์ที่เราได้ตั้งค่าว่าจะตั้งค่าเป็น ยี่สิบห้า ดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีให้เรานั่นเองนะคะ แจ้งข่าวให้ทราบกันทั่วหน้าค่ะ สู้ๆค่ะ